เราก็จะได้ชมการแข่งขันแบดมินตันอย่างต่อเนื่องครับ ว้าว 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 หมดมันเลยครับ ว้าว มันเสียจังหวะหมด โอ้ยเสียวหัวเสาจังเลย
เอาปลาแกเห็นไหม
ว่าเป็นยังไงแกได้
เอาเหรอ ไอ้โมน่าแกกินน้ำนะ
เอ้ย
เอาไม่ปลาหนึ่งปลากินน้ำ
เอาเรามาชมกัน
ไอ้ปลาน้ำ
ไก่หมูหยอง
หมูหยองเหรอ กินเต่าก็กิน ใครจอย โมนาเหรอ โมนาจอยไหม จอยไหม ฮะ
ว้า ตกอัดเลย อ่ะ
ไปหาทำ
โอ้เก่งแกเลย
เว้ย
อร่อยอ่ะ อร่อยป่ะ อร่อยป่ะ เอาเชียร์ใคร
ไปต้น
ใช่ไหมเชียร์ใคร
ต้น
อ๋อ ขอเชียร์วีว่า ขอเชียร์วีว่า เอ้ย
เอ้ย
ขอเชียร์วีว่าเอ้ย
เอ้ย
ต้นตีออก
ไอ้ต้นเย่
โอ้ย
เย่เย่เย่
ว้าว
เมื่อต้นตีออก
โอ้ย
ที่ว่า
ทำไมมันหมาเนี่ยฮะมันโอ้ยปะโถ
ลูกแรกบ่นับ
นับ
บ่นับลูกแรกเวลาตีเขาบ่นับกันอุ้ย
ไม่น่าเลย
เอาต้นอย่าคนหน้าลง
เออเสือใครนะ ไอ้ต้น
ปล่อยต้นตีออก
เราไม่ดู
เฮ้ย
ลงเส้นพอดีเลย
เฮ้ยสองแล้ว
ฮ่า
เออ เออ
เอ้ย เอ้ย
กินน้ำเลย
เอ้ย
กินน้ำนะ
เอ้ย
ไปกินน้ำกินน้ำนะ กินน้ำ
เอ้ย
ไปกินน้ำ
ว้าย เชิญครับ
รองเท้าไม่ใส่มา
นี่คือ การแข่งขันกีฬาอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ได้กำลัง แขนและทุกสัดส่วนของร่างกายครับผม เราจะ ตามกันต่อในคลิปต่อไป